ซึ่งญี่ปุ่นนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของ รถไฟฟ้าแล้วก็ทำมานานนะแต่เหมือนกับไม่เอาจริงมั้ง แหมถ้ามาเมืองไทยนี่ผมจะต้องไปทดลองนั่งแน่ๆเลย งานดีทรอยต์ที่เราไปดูมาเนี่ย
ค่ะ
ยังคงมีจัดอยู่แต่สภาพไม่เหมือนสมัยก่อน
โลกรถยนต์วันนี้เรามีบรรยากาศงานแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมระดับโลก CES 2025 ที่เมืองลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา ซึ่งงานครั้งนี้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมาย รวมถึงรถยนต์ก็ถูกรวมอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ด้วย คุณชูศักดิ์ ชมจินดา บรรณาธิการฝ่ายต่างประเทศ นิตยสารฟอร์มูล่า ได้นำรถที่น่าสนใจภายในงานมาให้ชมและพูดคุยกันค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้าชูนะคะ
สวัสดีครับ
หรือว่าคุณชูศักดิ์
ครับ
ชมจินดาบรรณาธิการฝ่ายต่างประเทศนิตยสารฟอร์มูล่านะคะ แน่นอนว่าทุกครั้งที่ได้เชิญน้าชูนะคะ หรือว่าคุณชูศักดิ์เนี่ยมาออกรายการโลกรถยนต์แน่นอนว่าจะต้องมีงานแสดงรถยนต์ต่างประเทศแล้วก็มีรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจเนี่ยมานำเสนอให้กับแฟนรายการโลกรถยนต์อีกแน่นอนซึ่งเมื่อต้นปีหรือว่าเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองก็ได้มีงานที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ อ่า ครับ
เห็นว่ามีหลายงานที่น่าสนใจมากๆเลย
คือเรา เพราะเนื่องจากงานมันจัดต่อเนื่องกันนะเลยเป็นโอกาสที่เราไปดูได้ถึง3งานเนี่ย
อืม
คือมีงาน CES
ค่ะ
ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แต่ก็งาน Detroit ที่แสดงรถยนต์นะครับแล้วก็งานที่3ก็เป็นงาน
ค่ะ
Chicago Boat Show คือแสดงเรือเราก็ไปดู3งานเลย
อืม ซึ่ง3งานที่เราไปนี่แบบเรากินเวลาประมาณกี่วันคะ
ก็7คือ7 8คืนนะ8คืนทั้งหมด8 คืน
7-8 คืนก็ประมาณ1 อาทิตย์
ก็คือดูงานละ2วันนะฮะ
เหมือนจะเดินทางไปที่งาน CES
ครับซึ่ง CES ซึ่งเป็นชื่อเต็มๆก็คือ
2025 ก่อน
Consumer Electronic Show แปลเป็นไทยก็คือมหกรรมสินค้าอิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภคนะครับ
อา
ก็จัดเริ่มต้นวันที่7 มกราคมเราก็ไปดูเป็นงานแรกดีที่
ค่ะ
เมืองลาสเวกัสรัฐ เนวาดาครับ
บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเอ๊ะงาน CES คืออะไรจริงๆแล้วงาน CES เนี่ยคืออะไรและมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
อันนี้ถือได้เลยว่าเป็นงานระดับโลกจริงๆเพราะว่ามีสินค้ามาจาก ทั่วโลกฮะโดยเฉพาะสินค้าจากจีนเนี่ยเยอะมากเลยนะอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆซึ่งรถยนต์เนี่ย
อืม
สมัยนี้รถยนต์สมัยนี้เนี่ยนะครับก็เป็นรถไฟฟ้าซึ่งก็เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้นในงานนี้ก็มีรถยนต์ด้วยแต่ยังไม่มากครับ
ก็ถือว่าอิเล็กทรอนิกส์อืม
ซึ่งเราก็เลยได้ เลือกมาได้4คันซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าแต่ละคันนี้เป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
คันแรกเลยเนี่ยนะครับก็เป็น รถยี่ห้อใหม่ คือยี่ห้อ AFEELA ก็เป็นผลงานของบริษัท Sony Honda
อ๋อ จาก Sony เหรอคะเนี่ย
Mobility Incorporation นะครับ Sony กับ Honda ครับเป็นหุ้นส่วนกัน ก็สร้างรถขึ้นมา ความจริงที่งานโตเกียวเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ2
ค่ะ
ปีที่แล้วเราก็เคยได้เห็น แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็น AFEELA ยังเป็น concept car
อื
นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็น
ม
near production car
อา
คือเกือบจะเป็นรถที่พร้อมจะผลิตขายได้อาจจะมีแบบนู่นแบบนี้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะ แล้วก็เขาก็ตั้งชื่อว่า AFEELA 1 หรือ AFEELA 1 ก็เป็นรถไฟฟ้าล้วนๆ ไม่มีการติดตั้งเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็จะเริ่มขายภายในปีนี้นะฮะ 2025 เนี่ย โดยที่ตอนแรกเนี่ยเขาก็จะเริ่มขายใน สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่เขาตั้ง เป็นตลาดเป้าหมายนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นรถเก๋งซีดานนี่นะครับ ยาว เกือบ 5 เมตรนะฮะ แล้วก็ติดตั้งระบบขับเคลื่อนทุกล้อ คือขับทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ชุดขนาดใหญ่เลยนะครับ 180 กิโลวัตต์ หรือ 245 แรงม้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งขนาดใหญ่เหมือนกันนะฮะ ขนาดความจุถึง 91 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อชาร์จไฟเต็มนะครับ แล้วก็วัดตามมาตรฐาน EPA
ค่ะ
ซึ่ง EPA เนี่ยเป็นมาตรฐานของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็จะวิ่งได้ไกลถึง 480 กิโลเมตรก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับ
อืม ค่ะ
เขาทำให้เลือก 2 โมเดลนะครับ ก็คือมี AFEELA 1 Origin นะครับ ก็ราคาย่อมเยาวหน่อยครับ คือเริ่มต้นที่ประมาณ 90,000 เหรียญ ซึ่งก็คิดเป็นเงินไทยก็แพงเหมือนกันนะครับ ก็เกือบ
ค่ะ
3 ล้านบาทนะครับ
อืม
เป็นรถที่ เขากะว่าจะมาสู้กับ เทสลาของอเมริกานะครับเนี่ยกะจะสู้กับเทสลาเลยนะครับ
โอ้โฮ <chuckles>
คันนี้คันที่2นะครับก็เป็นผลงานของค่าย Honda
อืม
Honda นะครับเขาก็เรียกว่าสาย สู้เต็มที่เรื่องรถไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยนะครับเขาก็เลยสร้างเป็น รถซีรีส์ใหม่เขาตั้งชื่อว่าซีรีส์ Zero
อ๋อหน้าตาแปลก
หรือว่าซีรีส์ศูนย์เนี่ยนะครับ
แปลกไปเลยนะคะ
เขาตั้งใจว่า ภายในปี 2030 เนี่ยนะครับ จะทำมาทั้งหมด 7 รุ่น
อืม
แต่ว่าที่งานนี้นะครับเขาก็มาให้ดูเป็นตัวอย่าง 2 รุ่นนะครับเป็นรถเก๋งซีดานนะครับซึ่งตัวถังก็ยาวมากเลยนะครับยาวก็ประมาณ 5 เมตรนะครับเป็นรถไฟฟ้าล้วนๆซึ่ง ตั้งใจว่าภายในปีนี้ก็จะเริ่มขาย คันนี้เป็นรถเก๋งก็ตั้งชื่อว่า Honda 0 Saloon นะครับก็จะเห็นว่าเป็นรถที่ กว้างนะฮะตัวถังนี่กว้างแต่ค่อนข้างเตี้ยคือดูแล้วเหมือนกับรถสปอร์ตนะส่วนหน้านี่มีบางส่วนนี้ที่คล้ายคลึงกับรถสปอร์ตที่รู้จักกันดีนะคืออะไรฮะ
ค่ะ
Lamborghini นะฮะแบบนี้นะครับเขาออกแบบโดยมีตั้งเป้าไว้
ใช่
3 เรื่องนะครับตั้งว่าเป็นคำขวัญเลยว่า thin light and wise ถ้าแปลเป็นไทยก็คือเป็นรถที่ตัวถังเนี่ยเบาบางนะครับน้ำหนักไม่หนักเกินไปเบาแล้วก็ออกแบบอย่างชาญฉลาดคือนี่ฮะ thin Light and White นะครับคำขวัญของเขา สวยนะครับโดยข้างหลังเนี่ยก็ ดูแปลกๆนะเราไม่เคยเห็นรถ
ใช่มันดูแปลกตาและดูแบบใช่
ที่บรรท้ายหน้าต่างอย่างนี้ไม่เคยมีนะครับ เราจะเห็นว่า ไม่มีเรียกว่าไม่มีกระจกท้ายคือเป็นหลังคายืดตั้งแต่จากส่วนหน้าไปส่วนหลังก็เลยไม่มีพื้นที่สำหรับ กระจกหลังนะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารนี้ก็ออกแบบได้ ดูแลน่าจะนั่งสบายนะครับ และดูสวยนะครับ สมกับที่เขาตั้งชื่อว่า Thin Light and White จริงๆนะครับ
เปิดเพื่อเติมทุก passion สิงห์ and the Open Beyond Passion.
All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ แอคซ่าประกันภัยเคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป
Honda 0 Zero
<chuckles> ทรงนี้ก็สวยอยู่นะคะ
Series ก็เป็นที่แสดงพร้อมกันในงานนี้นะครับที่เห็นจะเป็นรถ SUV ขนาดกลางนะครับซึ่งมีลักษณะพิเศษนะก็คือส่วนท้ายเนี่ยนะครับส่วนท้ายเนี่ยเขาออกแบบได้กว้างมากเลย
อืม
คือเข้าไปนั่งข้างในแล้วจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับนั่งในรถ MPV
อืม
ซึ่งเป็นรถตู้เนี่ยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น SUV แต่ว่ามีส่วนท้ายที่ นั่งสบายนะฮะเพราะว่าพื้นที่มันจะกว้างขวางมากเลยนะครับก็เป็นรถที่ ตั้งใจจะออกขายในช่วงครึ่งแรกนะครับของปีนี้ฮะซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นไปได้ตามที่เขาบอกหรือเปล่าครึ่งแรกของปี 2026 นะครับก็คอยติดตามดูแล้วกันนะครับแต่อย่างที่เหมือนกับรถซาลูนเมื่อกี้ฮะคือจะเริ่มขายที่อเมริกาเหนือซึ่งก็คือสหรัฐอเมริกาซะก่อนนะครับ
อเมริกา
ก็เป็นรถที่ ยังไม่ได้ให้รายละเอียดในเรื่องว่าระบบขับเนี่ย
อ
จะใช้มอืเตอร์ขนาดเท่าไหร่ยังไงนะแต่ที่แน่ๆคือเป็นรถ
ม
ขับเคลื่อนทุกล้อ
ค่ะ
ด้วยพลังไฟฟ้าล้วนๆนะครับซึ่งก็จะใช้มอเตอร์ 2 ตัว นะครับช่วยกัน ให้กำลังสูงสุดก็ประมาณ 360 กิโลวัตต์หรือ 469 แรงม้านะครับ แล้วที่พิเศษมากเลยนะครับ ซึ่งคงจะเป็นจุดขายเนี่ย คือเป็นรถที่ขับได้ด้วยตัวเองระดับ 3 นะครับคือ
อืม
เรียกว่า level 3 autonomous drive car
ระดับ3นี่หมายความว่าไงคะ
คือ รถขับด้วยตัวเองเนี่ยมันจะมี 5 ระดับ 1 2 3 4 5 คือระดับ 5 เนี่ยหมายความว่า ไม่ต้องมีคนขับเลย ไม่ต้องมีคนจับพวงมาลัยเลยวิ่งได้เลย แต่ว่าระดับ 3 เนี่ยก็คือยังต้องมีคนขับ แต่ว่ามีในบางกรณีเนี่ยคนขับเนี่ยไม่ต้องจับพวงมาลัย
อืม อ
รถืสามารถวิ่งได้เองนะและเขาก็บอกว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับ
ม
จะเป็นรถระดับขับได้ตัวเองระดับ 3 แต่ สามารถพัฒนาไปได้จนถึงระดับ 4 คำว่าระดับ 4 คือ คนขับยังต้องมีนะฮะแต่ไม่ต้องถือพวงมาลัยเลย
ค่ะ อา
ทุกกรณีค รับก็ออกแบบภายในนะฮะก็เน้นอย่างที่เหมือนกันนะคือ เบาบางและฉลาด คือตอนที่ไปที่งานนี้นะครับ เราได้เห็นแต่ไม่มีโอกาสเข้าไปนั่ง เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยแน่ใจว่าเข้าไปนั่งได้จะเกิดความรู้สึกยังไงนะแต่ดูด้วยสายตาแล้วก็เป็นรถที่ SUV ที่ห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวาง เพราะฉะนั้นน่าจะนั่งสบายนะครับ และหน้าตาก็คล้ายๆกับ เจ้าตัวซาลูนเมื่อกี้
ใช
คือส่วน่ท้ายเนี่ยไม่มีกระจกหลังเลย นะฮะ คันที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นผลงาน ของญี่ปุ่นเหมือนกัน ก็คือ ซูซูกินะครับ
อ่า
มีชื่อว่า Suzuki Gridways คำว่า Gridways เนี่ยเป็นชื่อบริษัทที่เขาตั้งขึ้นใหม่นะครับ ของซูซูกิเนี่ยเขาตั้งขึ้นเป็นหุ้นส่วนส่วนหนึ่งไม่ได้เป็นเจ้าของทั้งหมด จุดมุ่งหมายเขานะครับ คือเขาก่อตั้งบริษัทนี้เนี่ย เพื่อจะพัฒนารถไฟฟ้าเนี่ย เพื่อจะมาใช้เป็นรถขนส่งคนในช่วงคล้ายๆเหมือนกับเป็นพูดเป็นภาษาไทยแล้วคือเป็นรถเมล์ นะครับ คือแต่เป็นรถเมล์ขนาด
กระทัดรัด
กระทัดรัดเล็กคือมีที่นั่งเนี่ยแค่ 4 ที่นั่งนะครับ แล้วสามารถ วิ่งได้ด้วยตัวเอง 100%
อ่า
นะเป็น fully autonomous driving car เลยคือไม่ต้องมีคืนขับนะฮะและเขาก็บอกว่าสามารถเอาไปใช้เป็น
อ ม
เหมือนกับรถโดยสารประจำทางนะจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะแต่ข้อดีก็คือนะครับคือ อย่างที่บอกคือมัน ค่าใช้จ่ายมันจะถูก เพราะว่าไม่มีคนขับนะครับมีเฉพาะตัวรถนะครับแล้วก็เป็นรถที่ใช้ ออกแบบให้หน้าตาเนี่ยเหมือนแคปซูลเขาเรียกว่าแคปซูล
ค่ะ
ก็คือเห็นไหมตรงเนี่ยเหมือนแคปซูลที่เราชินกันดีในแคปซูลยาอะไรเนี่ยนะครับ
ใช่ ดูเหมือนจะนั่งสบายกว่ารถกอล์ฟไหมคะ
นะคือดูแล้วเนี่ย แหมมันชวนให้นั่งอะนะฮะคือมันสวยด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปนั่งในรถเนี่ยมองออกไปข้างนอกเนี่ยมองได้
ค่ะ
เห็นทิวทัศน์ได้สบายตามากเลยนะครับมันโปร่งนะครับก็มีช่องสำหรับให้
กันแดดกันฝนได้ด้วยค่ะ
จอดจักรยานได้ด้วยนะครับก็คือ
อ๋อ
จอดขับจักรยานไปที่รถคันนี้แล้วก็ขึ้นรถไปแล้วก็เอาจักรยานใส่รถไปด้วยเลยนะครับอันนี้ยังมีลักษณะเป็น concept car อยู่ ไม่แน่ใจนะครับว่า จะต้องรอกันนานสักเท่าไหร่ถึงจะมีการใช้จริงๆ
อืม
นะครับแต่ดูท่าแล้วแหมถ้ามาเมืองไทยนี่ผมจะต้องไปทดลองนั่งแน่ๆเลยครับ
ก็ <chuckles> ก็ถือว่าเป็นไอเดียนะคะของการควบรวมกับบริษัทหลายๆค่ายที่ผลิตรถแต่ละคันออกมาซึ่งก็สร้างความน่าสนใจแล้วก็ตื่นตาตื่นใจให้เราไม่น้อยเลย
ครับ นะ ก็เนี่ยฮะเห็นไหมว่าเป็นงานในอเมริกานะฮะแต่ปรากฏว่ารถที่แสดงในปีนี้เนี่ยเกือบทั้งหมดเลย
ค่ะ
มาจากญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะแสดงว่าญี่ปุ่นนี่ ตั้งหลักสู้กับรถจีนแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าทั้งนั้นเลยญี่ปุ่นซึ่งญี่ปุ่นนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ
รถไฟฟ้าแล้วก็ทำมานานนะแต่เหมือนกับไม่เอาจริงมั้งก็เลยโดนทางจีนนี่แซงไปสารพัดยี่ห้อเลยนะครับ
ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของรถญี่ปุ่นมากขึ้นกว่านี้นะคะ
ครับนะเรา ครับ
ดูแล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาแล้วเนี่ยอย่างนชูบอกว่าโอ้ไปครั้งนี้นี่คือได้ไปดูถึง3 งานเลยทีเดียว
สามงานฮะ ฮะ
ถ้าเกิดจูนจะถามว่าในแง่ของสถานการณ์ของการจัดงานแสดงรถในต่างประเทศณช่วงนี้นี่บรรยากาศหรือสถานการณ์เป็นยังไงมันดีขึ้นไหมหรือว่าเสมอตัวคะ
คือยังคงมีการจัดกันอยู่นะฮะ ยกเว้นบางงานที่เลิกไปเพราะเนื่องจากสาเหตุบางอย่างแต่ยกตัวอย่างนี้นะครับอย่างงานดีทรอยต์ที่เราไปดูมาเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
ยังคงมีจัดอยู่แต่สภาพไม่เหมือนสมัยก่อนซึ่งเดี๋ยวในตอนหน้าเราคงจะได้คุยกันละเอียดนะครับ
อืม ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าครั้งหน้านะคะงานแสดงรถยนต์ก็คืองานดีทรอยต์ที่นชูเนี่ยได้ไปร่วมงานมาเนี่ย
ฮะ ฮะ ฮะ
มันเกิดอะไรขึ้น
ต่อจากงาน CES เนี่ยแล้วก็ไปที่ดีทรอยต์ครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูฟังเหตุผลกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมงานดีทรอยต์ถึงเปลี่ยนไปในทางไหน
ครับครับ ฮะ
นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาคอยชมกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณชูศักดิ์
ฮะ
สมจินดาบรรณาธิการฝ่ายต่างประเทศจากนิตยสารฟอร์มูล่าด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ คุณจูนครับ ครับครับสวัสดีครับ
สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ